สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็หาปลาไปก้อยกินสวยพี่น้องแก้มเหล้าสงกรานต์แก้มเหล้า
เขาก็กินเขาดอก
เออ ละเขาบ่กินมื้อนี้กินกินก้อยปลาแซ่บๆ ชมบรรยากาศพี่น้องมันฮ้อน ฮ้อนหลาย สี่สิบองศา บ่แม่นสิ ไอ้นั่นน่ะโอ้ยพี่น้อง ปลาหลายเด้บ่ โอ้โห คัก มายามลุงอยู่สารคาม สงกรานต์โอ้ย มันมันมันพี่น้องมัน อืม บรรยากาศ ปลดป่า มันแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง มาเด้อ
เออ
ลุง มันคัก
อยาก แต่เฮาเดี๋ยวลงบอกไง
ถือ
บัดนี้กี่วันเหี่ยวปลาข้อใหญ่บัดนี้
ไงยังถือนะ
เดี๋ยวอนุบาล
อืม
นี่อนุบาลอยู่
เอาเอา
อนุบาล อนุบาลกำลังปล่อยพอดีเลย
เอาอนุบาล
เอาปลาไปก้อยก่อนปลาขาวไปก้อยก่อนพี่น้อง
เอาไม่ใช่ถุงสองอันเตะ
วุ่นวายจริงๆ
บรรยากาศ
ทั้งบ้านผม
เอา
ตีกัน
เอา มือกล้องถ่ายอยู่
บ่
ได้พระเอกกล้องมาสองเลยมือพี่น้องพระเอกกล้องสองเนี่ยพระเอกซ่องสองเนี่ยบัดเนี่ย
กล่องไทย เอ้ยมาเด้อ
เออ
เพื่อนเอ้ย
เออ
เพื่อน
เออ
มันมีคิวบ่ล่ะ
ลุงถนอมลุงถนอม
เพื่อนมีคิวบ่เพื่อน
ยากโอ้ผู้ใดผู้ใดดินดุบๆเลย
เออ เออเพื่อนมีคิวบ่ ปลาหมอก็มีตำรวจก็มี
ป้าถือฮอดป่าตำรวจพี่น้องปะหมอ
หมดไปพยาบาล
เออ ป่าเจ้าบ้านเขาไหม
เออ เออ
รักษาคน
พูดอะ
เอออย่างกัน
พูดอะพี่น้องปลานิ่นน้อย
เนี่ยเป็นยังอยู่ละ
นี่ฮอดปลานิ่นน้อย
กัดน้ำ ปลากัด
บรรยากาศ
กุ้งแล้ว
ปลากัดน้ำพ่อใหญ่
ป่าการทำเนี่ยบาดเนี่ย
อ้วนพ่อใหญ่อัน เออ
มันมันมันพี่น้องมัน
ไปจะต่อเข้าไปอีก
ชมบรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดตอนก้อยสู้กิน
ตำ ตำมันคือตำอยู่แต่ต้องรักแต่ว่าเกาะอีหลี
เอาไปต่อเอา งาน
โอ้พี่น้องมันครับ
ตำอยู่มูลวะ
อืม
ตำดีปันอยู่มูลวะ
ซัมป่ามูนเลยถือดีครับ
ก็ใส่หมูอยากกลับมาเด้อ
อืม ก้อยใส่ มดแดง แซ่บๆพี่น้อง
เออ อืมหมูอยาก
โอ้นี่
เป็นฝูงเป็นฝูง
กับพ่อกลับมา
ฮะ อืม
อาทูว่า
เจ็บที่บ่มาตัวมัน
อืม
บ้านโนนจันทน์หมูแถวใกล้ๆนี่
เกียบบ่มาเฮาเหมือนบ่
เจ็บที่บ่มาว่ะ
เออ
แถวใกล้ๆนี่
เออ เกียบลงนาไปทางอื่นบ่มาง่ายนะเจ้าบ่ายสิมา
คือวางสั่นคือวางสั่น
เราสิไปบ้านแล้วเราค่อยล่วงมาซั่นว่าที่แรกว่าจะมาผู้ละคัน
อันนี้ก็ต้องเอาดาวเอาอันนี้ก็ต้องเอา
บัดนี้วางแผนให้เราไปกินเบียร์
อันนี้ปล่อย
วางแผนเราไปกินเบียร์แล้วค่อยบ่ได้มาคันเดียวกัน
มีวางแผนอีกเลย
มันจะบ่ขับ
โอ
วาง้
ย
<laughs> วางแผนพร้อมได้ลุงลุง
เออโอ้
ท่านวางแผนไว้แต่ไม่ว่าง
เออวางแผนแต่เมื่อวานนี้แล้ว ให้ลุงนาไปกินเบียร์กันแล้วมาขั้นเดียวกันเนาะให้มากอบครับ <laughs>
มาไล่ขั้นมันกี่อย่าง
ป๊าด
ก็จะเปลี่ยนกัน
คัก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 พี่น้อง
ไปยกกันตายไว้แล้วกาบ่ได้เออมัน
อืม ก้อย
มันหลายแล้ว
ทีแรกอะไรกินปลากับเพี้ยนดิ
เออ
ก้อยใส่มดแดงพี่
เออ
โอ้พอตำแท้วะ
น้องก้อยใส่มดแดงแซ่บๆน้ำกัน
แม่น
คุณเคน
ฮะ
ตำแล้วนี่
ปลาข้อใหญ่กับตำเดี๋ยวเจียวแหเนี่ยพี่น้องบัดเนี่ยใส่เอาปลาขาวไปก้อยก่อนเดี๋ยว
เออ
แหลงเนี่ยบัดเนี่ย
เนี่ยตำคือคือปลาตะเพียนเหรอ
เออ
มันมันครับมันมัน
อืม
เอ
เนี่ย้
ย
เนี่ย
พูดอ่ะ พูดอ่ะปลาสดๆพี่น้องก้อยใส่มดแดงแซ่บ
แสดงไปละ แสดงไปละมาเด้อหมูปวกเลย
โอ้ใส่หมูแดงร้านนี่สุดยอดเลย
ๆอืม แม่น
มาสิละ
ขุดต่อไปเลยหมูปวกเลย บ่ทันได้กินเหล้าจักปีหรอกเรื่องนี้
อืมเราถ้าได้กินครับ
ตื่นถ้าตื่นขึ้น
ถ้ากินกับก้อยปลา บรรยากาศพี่น้องเย็นมันร้อน
บางกล่องจงน้ำบ่พ่อ
ไม่เอามันอยู่นี่หมดเลย
พูดอ่ะวู
แต่ยังว่ามันพออายุรักมันคือรุดหารุดที่แหละ
้ยอยู่พูดอ่ะ ฮะ โอ้ยระวังปลาคอนบ่แม่นดอกปลามันอยู่มุมนี่
จะเป็นปลาตะเพียน
บอกกันนี่แหละ
ปลา
ตัวเพียนนะ
พี่น้อง ย่างคักเลย
วันนี้วันแหอาบน้ำมาเนี่ย
อืม
มันตายแล้ว
เอาซ้ำนี่ครับบัดนี้สิไปเบิ่งก้อยปลาน้ำกันบัดนี้
อืม
พี่น้องกินก้อยปลาบัดเนี่ย ปิดคักหมานคัก โอ้ยก้อยปลาใส่ไข่มดแดง
ต้องมาแดงเจ้าหน้ากับมี
อืม โอ้ยเบิ่งพี่น้องปิดเอ้ยคัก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 
เออ เอาเออ คนก็ไม่ได้กินดอกคนก็เลย
เออ
เป็นงูแล้วเอ
เออ้
ย
ปลาก่อนมา
เอาขึ้นไป
ไปเอาแล้วเอาผลนึงกำลังเอามดแดงนะครับ
เออเอาหมดแดงก้อยปลาครับบัดนี้ผู้จะขึ้นก็
ปล่อยปลานะครับพี่น้องเอ้ยกิน
ผู้จะขึ้นก็ขึ้นกำลังจะขึ้น
โอ้โหห้างบางไงหุ่นว่าย
เออกำลังจะขึ้น ครับ เออเดี๋ยวนี้ลิงกำลังจะขึ้น
เอาลูกเอา
ฮะ เอาพอเสียงลงมาเลย
โอ้หลายงานนี่ก็หลายเดี๋ยวโอ้ไปไกล
ตามร่างกับพ่อ
เอาเสียงมาเสียงมา
ลุงเอาไปพอแล้วของให้พอแล้ว
ครับโอ้โหร่างมดแดงบางไงเลยระวังละเอียด
บ่พอหรอก
กี่ห้างสองห้างลุง
คุณน่ะ
ฮะ เอาไปอีก
<laughs>
เอาไปอีกนี่ไส
พี่
อีเหลือเนี่ย
โอ้พอแล้วพอแล้วปล่อยปล่อย
<laughs>
ก้อยปลามดแดง คักมาเนี่ย
สุดยอด
สุดยอดเลย ปลาบัดเนี่ย ก้อยปลาน้ำกันแซ่บๆ อืม
จางไม่เข้ม
จางจาง
เฮ้ยอย่าให้เข้มเด้อเขาสิด่า
อีกจักหน่อยจักหน่อยป้าแซ่บแล้วจาง พี่น้องก้อยปลาน้ำกันน้ำแซ่บ
บ่ใช่ปลาน้ำปลา
ก้อยปลาแล้วบัดเนี่ย
บ่บ่บ่กินกัน
ครับแจ่มก้อยปลาพี่น้องหลังจากไปตึกมากกับก้อยแล้ว
ของแท้
ของแท้บัดนี้พี่น้องเอานะ คำใหญ่ๆเอาคือคำใหญ่แท้ไหมอืมคำบางใหญ่เลย
แกบ่ค่อยดี
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่แหละกินมาเราไม่ได้ซื้อได้หาหยังดอก
เออ
กินบักพริกเขาเบิ่งแน่
กินอย่างเดียว
ของหายาก
กินบักพริกโชว์ดู
เออ อืม
น้องนายกินบักพริกโชว์
ห่อตะบักพริกไป เอาโอ้โอ้ห่อเขาเนาะ
โอ้ยอย่าย่องหลายมันจะเผ็ด
ตายไป
เขาเขาที่มันแข็งที่เย็นใหญ่มันมันห่อนว่าวันถุงมือกับพ่อใหญ่ได้มันเป็นน้ำห่อนหลายไหม
บ่แม่นยอง เอา เออ อืม
โทรศัพท์อยู่หน้าลุงนั่นดิ
เอากูจะกดเป็นเด้อมึงบอกกูหยังเอา
เพิ่นนั่นฮึ
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
กด
เขาพัดปัด
กดเป็นอ่ะ
บ่กิน
พัดกันเลี้ยงนี่
ยอดรัก
กินเขาวก็ค่อยเปิดอยู่ใน
เลี้ยงนี่กลัวข่อยไปตักเลี้ยงโอ้ยเราเบิ่งแม่ผักข่อยก็เหี่ยว
โอ้ยเกี่ยวกันดอก
แต่มัน
ทีละคน
บักพริกแดงเฮาอยู่ในตู้เย็นนั่นน่ะ
ทีละคน
โอ้ยจะว่ามันยังพริกนี่ละมันหอม
เจ็ด ทีละคน
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เบียร์
แม่เข้มหน่อยหนึ่ง
แจ้งไปเลยจัดไปเลย
ว่ากินกับไปนอนน้ำนองคนไปมาแม่จินั่งกินไป
มันนั่งเฮ็ดหยังติดตู้ไป
กินเขาไปแล้ว กินเบียร์กับ
กด
จำแล้ว
อ่อนไปกดไป
จำเบียร์กับเขา